นี่คือรายการพากินที่ที่เหนือความความคาดหมายในโลก นั่งกินมาม่า เห็นไหมเนี่ย ดูดิ โฟกัสมาม่าไหมโอเคโฟกัสมั้ง เผ็ดเว้ย กุ้งกุ้งกุ้ง เราเทหมดซ้อมก็หากุ้งนะ กุ้งอยู่ไหน กุ้ง กุ้งอยู่ตัวเดียวเว้ย ร้อน โอ้ยอลีมันจะมาแล้ว เจ้าของโทรศัพท์จะมาแล้ว ผมไม่ใช่แค่เจ้าของช่องเท่านั้น กุ้ง กุ้ง แหกตาผมไหมกุ้ง เห็นไหมกุ้ง กุ้ง เผ็ด